สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใส่ เครื่องอ่าน เอ็ม พี สาม ที่เสียบ ยู เอส บี Flash Drive อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้นะ อันนี้กล่องอันนี้ที่ผมทำเอาไปให้ลุง น่าจะ อ่ะเดี๋ยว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 ผมเปิดให้ดูนะครับว่าทำไปตั้งกี่เดือนแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ทำต่อเลยนะครับ เดี๋ยวนะที่ YouTube นะ YouTube แล้วก็ มาที่ตรงที่ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อช่องผมนะ นะครับ สมพร DIY อ่า แล้วก็แตะที่รูปผมนะครับ แล้วก็มากดแตะนะครับว่าดูนะ แล้วแต่ครับ บางอันก็เขียนคำว่าวิดีโอ ก็จะเลื่อนหานะครับว่าที่ผมทำ เกี่ยวกับแอมแท่นไม้เนี่ย เมื่อ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เดือนที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้นะ มียอดดูไปนะครับ แปดพันสามร้อย นะ ตัวนี้ อ่า ผมทำไว้สองแท่นนะ แอมแท่นไม้ แท่นนี้ผมทำให้ลุง แล้วก็แท่นของผมอะอีกแท่นหนึ่งผมเก็บไว้ในบ้านนะ เดี๋ยวนะ อ่า เนี่ยนะครับ ของผมอีกแท่นหนึ่งเก็บไว้นี่นะ ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าทำตั้งแต่เมื่อ สิบเอ็ด เดือนที่แล้วแล้วติดโควิดนะครับ ผมเอาไปทำเป็นขับเสียงกลางอยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วผมก็ไม่ได้ใช้นะ เอาออกมาวางในเพราะแอมที่บ้านผมมีหลายตัวนะครับ ของลุงก็ไม่ได้ใช้นะครับ ลุงก็เก็บเอาผ้าคลุมไว้นะ ตอนที่ผม ประกอบที่ผ่านมาผมก็ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นแอมใบมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาต่ออ่านี่นะครับ ยู เอส บี ไอตัวที่อ่านโปรแกรม เอ็ม พี สาม อะไรนี่นะ ที่แฟลชไดรฟ์นี่นะ เดี๋ยวอ่า ตอนที่ผมทำให้ลุงเสร็จผมเอาไป วี เอส เสร็จนะครับ มันดังเรียบร้อยนะ แต่ว่ามันยังเป็นแอมใบอยู่นะ อ่าพอพอเปิดดูข้างในอ่ะ ไอตัวเนี้ยผมให้ลุงยึดเรียบร้อยละเนี่ยเจาะแล้วก็ทำฐานยึดนะครับ เอาเอาไม้ใส่ข้างล่างนี่นะ แล้วก็ทำอันนี้ยึดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าลุงอ่ะเขาได้ทำแจ็คเสียบไฟตรงเนี้ย ที่มีสายไฟบวกกาวแล้วก็รีโมทเนี่ยที่มันเสียบแล้วก็เราต้องจำสายไฟหายนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อตรงลองดูก่อนนะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็ ลุงก็ทำสายเส้นนี้หาย แล้วก็รีโมทก็หายนะครับ อันนี้ผมไม่เอาแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ได้แพงอะไรนะครับ เพราะว่ามันผมสั่งมานานมากแล้วจำไม่ได้น่าจะสามปีหรือเปล่าก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ จริงๆมันยังไม่ได้เสียหรอกเลย ผมสั่งมาใหม่นะตัวนี้นะ อ่า สั่งมารู้สึกจะประมาณห้าสิบกว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งมันเจ็ดสิบกว่าบาท ตัวนี้นะมีรีโมทมีอะไรพร้อม โอเคเดี๋ยวผมเอาตัวใหม่ใส่นะ ส่วน ตัวนี้นะครับ อ่า regulator ตัวนี้ที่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 ผมทำไว้ในคลิปก่อนน่ะ แล้วผมจะเอาไฟอ่ะ แต่ผมจำไม่ได้นะว่าไอไอไอชุดเหลืองกับไอชุดไดโอดตัวนี้นะ ผมจะเอามาขับพัดลมกับไฟหน้าแท่นนะ ถ้าใครจำได้นะ เนี่ยเนี่ยอย่างชุดนี้เอามาขับไฟหน้าแท่นนะ อ่า โอเค เดี๋ยวมือใหม่เข้ามาไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะเดี๋ยวจะ อ่า นี่นะครับ นี่นะ ใช้ได้นะ ปกตินะ อันนี้ปิดนะครับ เนี่ยป้องกันลำโพง เปิด อ่า ดีดแล้วนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้วัดกำลังวัตต์นะ อ่ามันรายละเอียดมันเยอะตอนที่ผมทำ regulator ตัวนี้ไปอ่ะที่ไปเอาวงจรอินเทอร์เน็ตมาแล้ววัดไฟไฟมันออกอยู่ห้าโวลต์นะ แต่ว่ามันผมก็ไปแงะเอามาจากอะไหล่เก่ามาทำทั้งนั้นเลยนะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปอ่ะตัวเนี้ยแล้วก็ไฟเหลืออยู่ห้าโวลต์แต่ว่าไฟตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาวัดด้วยทีว่ามันไฟเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วต้องสิบเอ็ดเดือนที่แล้ว นี่นะครับอ่าส่วน ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเลื้อทิ้งเลยนะครับเพราะว่าผมได้สั่งไปแล้วนะครับตัวนี้ผมได้สั่งเป็น step down ไปนะครับเดี๋ยวผมสั่งมาสองสองตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดอ่าในข้อมูลให้ดูก่อน ใน Lazada นะเดี๋ยวเข้าในแอป Lazada นะครับ เข้ามาที่นี่นะครับบัญชีนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูประวัตินะครับว่าผมสั่งอะไรไปบ้างนะครับ บัญชีแล้วก็เข้ามาดูนี่นะครับ รายละเอียดการสั่งซื้อทั้งหมดนะครับ อ่าอันนี้ผมสั่ง ไอ้ผมรองเท้ากันเลื่อนมานะยังไม่มานะครับ อันนี้ก็พอดีสีหมดนะพอดีจริงๆผมจะปริ้นใส่กระดาษมาให้ดูนะครับปกติผมจะปริ้นให้ดูพอดีสีอ่าเอ้ย สีเครื่องปริ้นผมหมดนะนี่นะที่ผมสั่งไปห้าสิบหกบาทนะรวมค่าส่งเป็นเจ็ดสิบแปดบาท อันนี้ผมสั่งไปไปสองแบบนะผมยังไม่รู้ไงผมก็เลย อ่าสั่งอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวเนี้ย มันห้าแอมป์มันจะแพงหน่อยมันสามสิบสามบาทนะตัวนี้นะเดี๋ยวนะนะ step down เหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้สั่งไปสามสิบสามบาทนะเดี๋ยวมาดู ข้อมูลเขาหน่อยนะว่ามันเป็น step down มันรับไฟได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนะ อ่าเขาบอกว่าไฟเข้าสี่ไฟขาเข้าสี่ถึงสามสิบแปดโวลต์นะครับแต่ห้ามเกินสามสิบแปดโวลต์ แล้วก็ปรับไฟขาออกได้ หนึ่งจุดสอง ถึงสามสิบหกโวลต์นะครับเนี่ยเป็น step down นะคือเอาไฟสูงใส่ได้แล้วก็ปรับให้ต่ำลงมาได้นะครับ อยู่ที่สี่ถึงห้าแอมป์นะแต่ ผมสั่งไปสองอันไงแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยอันนี้สิบเจ็ดบาทเองสิบเจ็ดบาทนี่คือตัวนี้นะครับคืออ่าเราไม่ต้องมานั่งทำเสียเวลาครับเมื่อคลิปก่อนผมนั่งขยงเขย่าอะไรเสียเวลามากแล้วไปหาอุปกรณ์มาครับมันจะเกินสิบเจ็ดบาทนะครับตัวนี้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มี วี อาร์ ปรับได้นะครับตัวนี้ วี อาร์ ปรับค่าได้ก็ อ่าเดี๋ยวดูสเปคก่อนนะ อ่าตัวนี้ ที่สิบเจ็ดบาทนะ อ่า step down นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึงครับ อ่า ได้แค่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะ หนึ่ง output ปรับได้ หนึ่งจุดสอง ถึง สามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ input สี่จุดสอง ถึง สี่สิบ โวลต์อ่าไอตัวนี้รับไฟได้ สี่สิบ โวลต์นะครับแต่ว่าสามารถปรับลงมาต่ำได้ปรับลงมาต่ำได้ หนึ่งจุดสอง ถึง สามสิบเจ็ด นะแต่ว่าใส่ได้ถึง สี่สิบ แต่ถ้าเกิดเราเราใส่ สิบสองอ่ะเราก็ปรับต่ำลงมากว่า สิบสอง ได้แต่ถ้าเกิดเราจะไปปรับให้มันเกินมาเป็น สิบสามนั้นไม่ได้นะครับอยู่ที่กำลังขาเข้านะกำลังขาขาขาเข้าต้องมากกว่าขาขาที่เราปรับออกนะครับ มันจะมาปรับเกินขาออกไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นไม่ได้มันไม่ได้เป็น step up นะอันนี้มันเป็น step down ครับก็ ปรับให้ลดลงก็โอเคครับแต่ว่าตัวนี้ที่ผมจะเอามาทำอ่ะผมซื้อมาสองแบบไงตัวนี้มันห้าแอมป์กับตัวนี้มัน หนึ่งจุดห้า แอมป์แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันกินไฟเท่าไหร่นะแล้วผมไม่มีสายเสียบเดี๋ยวผมจะลองต่อตรงแล้วลองเอาไฟเข้าลองโหลดดูก่อนนะครับว่าตัวนี้กินกระแสอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็แจ็คเสียบมันหายไปนะครับอันนี้มันจะมีนี่ครับเดี๋ยวดูดูดูตรงนี้นะมันจะเขียนว่าไอไอไอขั้วซ้ายสุดนี่คือสิบสองโวลต์แล้วก็ไอตรงกลางเขาเขียนว่ารีโมทนะครับไอตรงฝั่งนี้เขาเขียนว่ากาวนะครับเอารีมเอารีโมท กับสิบสองโวลต์เนี่ยจ้ำรวมกันเลยนะนี่นะ ผมผมใช้สายไฟตรงนี้แล้วก็บัตรกียาวลากมาหากันนะไอตัวนี้ก็เป็นกาวไปนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาต่อไฟเข้านะครับ สองจุดห้า โวลต์อ่าลองเสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ อ่าโอเคติดแล้วนะนี่นะไฟแดงอยู่นี่นะ อ่าเดี๋ยว อ่านี่นะครับไฟแดงอยู่นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมจับแล้วมันจะไม่ค่อยนิ่งไงเดี๋ยวผมขอใส่ขากล้องนะครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวผม zero เป็นศูนย์ก่อนนะ อ่าโอเคครับ ศูนย์แล้วก็มาคล้องนะ ว่าจะกินอยู่เท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แอมป์นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะเวลาเราต่อสัญญาณเข้าเนี่ยมันจะดึงเพิ่มอีกหรือเปล่าแล้วก็ ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะกิน ไม่เยอะนะครับตัวนี้ รวมตัวนี้กับตัวนี้ก็ไม่น่าไม่น่าจะถึงแอมป์นะครับเดี๋ยวผมเอา ผมเอาตัวสิบเจ็ดบาทนี้ใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวประกอบเสร็จยังไงเดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ไหวมันเกิน หนึ่งจุดห้า แอมป์เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัว สี่จุดห้า แอมป์ ห้า แอมป์ตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมลองประกอบขึ้นมาสลับนะ เดี๋ยวผมงานมาที่สองร้อยนะไฟกระแสสลับเดี๋ยวผมลองเปิดสวิตช์ดูนะ อ่าเดี๋ยวไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่าติดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขอดูนิดนึง มีอยู่สิบโวลต์นะครับไฟออกจากหม้อแปลงนะ มีอยู่สิบโวลต์เพราะว่ามันถูกโหลดพัดลมนะครับพัดลมกับไฟไฟหน้าแท่นแต่มันมี สองขดนะ อ่าแล้วก็ไอเส้นสีสีนี้มันมาจากอีกลูกหนึ่งนะไอ้นี้ของสีเหลืองของลูกนี้ไอ้ลูกนี้ของลูกนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดดู ของสีสีเขียวดูนะครับเห็นนะ อันนี้มีไฟยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ ยี่สิบเจ็ดโวลต์ จะเอาอะไรดีจะเอายี่สิบโทษทีนะครับพอดี step down อ่าตัวนี้มันเป็น DC to DC นะครับพอดีเมื่อกี้นี้ผมไปวัดไฟ เอ ซี นะจริงๆมันต้องอ่าได้ทำการ rectify นะครับผ่านเหมือนชุดนี้นะเหมือนชุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่มขึ้นมานะ อ่าอันนี้มันมีชุด rectify อยู่ชุดหนึ่งแล้วนะครับนี่นะมีไดโอดบิดกับตัวนี้นะมันเป็นไฟซีกซีกเดียวนะเดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนครับอันนี้เป็นไฟอยู่เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้เดี๋ยว อ่าเปิดก่อนนะครับอ่าติดอยู่นะ อ่าตอนนี้มีไฟอยู่เมื่อกี้นี้ที่วัด วัดได้ เก้าจุดห้า โวลต์นะแต่ว่ามันบิดแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอเคครับบิดมาวัดฝั่งนี้นะฝั่งเป็นไฟ ดี ซี แล้วนะครับ สิบโวลต์นะครับสิบโวลต์ก็ไม่พอ ก็โอเคครับเดี๋ยวผม เอาไฟชุดนี้แล้วครับบิดแล้วได้สามสิบแปดนะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมจะลองเอาไฟ อ่าสามสิบแปดนี้นะครับ ลองเอามาใส่ดูนะว่ามันจะบิดแล้ว คือไฟชุดสีเขียวนะครับหลังจากที่วัดกันได้นะมันได้ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับถ้า เราเอามาบิดเนี่ยมันจะได้สามสิบแปดโวลต์นะอันนี้ผมทำการใช้ไดโอดนะครับเอามาบิดนะแล้วก็ อ่า filter ด้วย capacitor นะส่วน capacitor นะครับถ้าจะเอามาใส่ไฟสามสิบแปดนะครับก็ต้องรับไฟได้ห้า ห้าสิบโวลต์หรือไม่ก็ รับไฟได้หกสิบสามโวลต์นะแต่ว่า capacitor ผมอะนี่นะครับมันไม่มีนะครับมีแค่ยี่สิบห้าโวลต์นะครับแล้วก็ไอไอลูกที่ว่ารับตัวสูงก็จะเป็นตัวใหญ่ไปเลยครับเสียดายครับว่าจะมาทำก็เลยเอา capacitor นะครับตัวเก่าๆเอามา อนุกรมกันครับผมจะเอา capacitor มาอนุกรมกันนะ อ่าตัว ตัวนี้ยี่สิบห้าโวลต์นะครับฝั่งนี้ยี่สิบห้าโวลต์เอามาอนุกรมกันก็เป็นห้าสิบโวลต์นะมันจะรับไฟได้ห้าสิบโวลต์นะส่วน ถ้า ผ่าน ไดโอดบิดมาแล้วอะไดโอดบิดผมใช้เบอร์ ผมใช้เบอร์ S R ห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับอ่าทนกระแสห้าแอมป์รับไฟได้สองร้อยโวลต์นะตัวนี้เดี๋ยวเอามาลองทดสอบดูก่อนนะส่วน ส่วน ไฟตัวนี้นะครับมันไม่มีเฟสนะครับไม่มีเฟสบวกไม่มีเฟสลบนะเดี๋ยวเราจะลองเอาเอาเฟสเนี้ยเอามาเข้ามาเข้าตรงตรงตัวไดโอดก่อนส่วนไดโอดก็เอาเอาขั้วที่มันเป็นฝั่งฝั่งบวกนะครับเอามาใส่ขั้วกับเข้ากับบวกนะเข้ากับฝั่งบวกส่วนฝั่งนี้ก็เอามาทิ่มกับ อ่าลบเลยนะครับส่วนตอนที่อนุกรมกันนะก็เอาเอาบวกกับลบนะครับมาอนุกรมเข้าหากันนะฝั่งนี้พออนุกรมปุ๊บก็จะกลายเป็นห้าสิบโวลต์นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะ อ่า มิเตอร์นี้ผมง้างมากระแสตรงแล้วนะกระแสตรงแล้วแล้วก็อันนี้ผมใช้หนีบแบบนี้นะผมจะได้ไปหนีบ อ่าส่วนสีดำก็เอามาหนีบฝั่งลบนะครับนี่นะสีดำก็มาหนีบฝั่งลบนะว่ามันจะกลายเป็นกระแสตรงไหมส่วนสีแดงก็เอามาหนีบฝั่งบวกนะครับ อ่ามันจะกลายเป็นกระแสตรงไหมเมื่อกี้นี้ผมลองแอบเปิดไปแล้วล่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงเนี่ยในไฟยังคาอยู่นะอ่าเดี๋ยวจะลองเปิดนะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ไฟได้อยู่สามสิบแปดโวลต์นะสามสิบแปดโวลต์กระแสตรงแล้วนะครับอันนี้จากกระแส อ่ากระแส กระแสกระแสสลับมายี่สิบเจ็ดนะคูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็เท่ากับสามสิบแปดโวลต์ ดี ซี นะครับนี่นะครับก็ออกมาอยู่สามสิบเก้านะพอดีถ้าไฟบ้านเกินก็จะเกินตามนะครับ นี่นะ แต่ก็ไม่ไม่เกินสี่สิบก็อยู่สามแปด สามเก้าประมาณนี้แหละถ้าเกิดไฟบ้านตกมันก็จะตกตามอาจจะเหลือสามสามเจ็ดนะ โอเคเพราะว่าไฟมันยี่สิบเจ็ดกว่าๆไง โอเคเดี๋ยว ผมต่อแล้วนะครับเอาฝั่งนี้เป็นฝั่งบวกของ capacitor นะที่บิดแล้วนะ แล้วก็เอามานี่นะครับเข้าเส้นแดงนะ ผ่านเส้นแดงมาปุ๊บก็เอามาเข้าฝั่ง in นะครับ in ของ step down อ่าเนี่ยครับเอามาเข้าฝั่ง in ของ step down นะฝั่งกาวก็คือลบนะครับอันนี้เป็น out ของออกนะ เดี๋ยวเราลองมาปรับที่ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์นะไอ้ตัวนี้ปึ๊บ อ่านะครับ ไฟมาที่สามสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะว่ามันจะลงเหลือสิบสองไหม อ่าโอเคไฟค่อยลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเอา สิบสองจุดสาม สิบสองจุดสี่ ก็ได้นะครับโอเคครับใช้ได้นะครับ นี้ก็ไม่ร้อนนะครับ อ่าที่เขาใส่มาให้เป็นเบอร์ สามหนึ่งเจ็ด ที นะครับตัวนี้นะครับ ได้เลย regulator ที่ผมประกอบไว้เมื่อสิบเอ็ดเดือนที่แล้วนะ เบอร์ แปดเจ็ดหนึ่งสอง ซี วี นะครับเป็นไฟที่ไม่ให้เกินสิบสองโวลต์นะตัวนี้นะแล้วก็ center ด้วย C นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ เจ นะตอนนั้นทำแล้วมันมันมันไม่ได้ผลนะไฟออกแค่ห้าโวลต์ ผมขออนุญาตนะครับหาวิธีเจาะนะเจาะทำยังไงก็ได้นะครับให้ให้ให้เอา capacitor สองตัวนี้มาอนุกรมกันในวงจรนะวงจรตัวนี้ผมเขย่าไว้เองนะถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมทำแท่นไม้นะครับจะรู้ครับว่าไอแผ่น พี ซี บี นี่ผมใช้เขย่าสารเคมีขึ้นมาเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาทางเอาใส่เข้าไปนะครับอนุกรมให้วงจรมันเข้าเอาไฟ เอ ซี ฝั่งนี้แล้วออกมาเป็นไฟ ดี ซี ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับหลังจากที่แปลงเสร็จแล้วนะครับ ไฟ เอ ซี จะเข้าฝั่งนี้นะ นี่นะครับไฟเข้าขานี้ของไดโอดนะครับก็จะวิ่งเข้ามานี่นะครับมาออกนี่นะ แล้วก็ลงมาจ้ำกับตัวนี้นะตัวนี้คือเป็นไฟบวกนะครับ เป็นไฟบวกพอบิดออกมาแล้วจะเป็นบวกนะส่วนลบนะครับลบอ่าของ capacitor ลูกนี้กับบวกของของ capacitor ลูกนี้นะนี่นะผมจะอนุกรมกันเหมือนตะกี้นี่นะเหมือนที่ทำอยู่ข้างนอกนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งขา ขาลบนะ อ่าเนี่ย ขาที่อ่าฝั่ง capacitor ฝั่งนี้ที่เป็นลบอ่ะ อันนี้ผมจะเอาฝั่งนี้เป็นไฟเข้าไงผมก็เลยโยงหาจริงๆมาจำตรงนี้ก็ได้แหละแต่ผมโยงให้เป็นระเบียบตรงนี้ไง ส่วนไฟออกฝั่งนี้ก็จะเป็นลบนะครับนะครับที่เขียนไว้นี่นะลบฝั่งนี้จะเป็นบวกแต่ลายวงจรตรงนี้มันมาสุดแค่นี้นะอันนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรมาแล้ว ผมไม่อยากทำอะไรแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบวกแต่บวกก็จะมีมาถึงเกินเนี่ยแต่ก็ ผมจะไม่ทำอะไรให้มันช็อตไงก็เลยปล่อยปล่อยไปนะนี่เป็นบวกนี่เป็นลบนะส่วน step down นะครับ อ่าผมผมผมเจาะน็อตใส่แค่ มันมีน็อตยึดให้สอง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 จุดนะแต่ผมจะยึดแค่จุดเดียวพอนะครับเดี๋ยวจะเอาอันนี้เอานะครับอันนี้ฝั่ง in นะเดี๋ยวผมเอาเอาฝั่ง in หันหัวมาทางนี้นะ นี่นะครับเจาะไว้อย่างนี้นะแล้วก็เอา น็อต เอ็ม สาม นะครับล็อกเลยนะครับใส่ตัวเดียวพอนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ นะเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูอีกรอบนึงนะครับนี่ผมเปิดก่อนนะ ปึ๊บ อ่าติดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาวัดไฟ ขึ้นกระแสตรงก่อนนะครับกระแสตรงจะเข้าตรงนี้นะอันนี้เป็นของไฟ อีกชุดหนึ่งนะที่เอาไปขับพัดลม อ่า เก้าจุดหก โวลต์นะครับ เก้าจุดหก โวลต์ ส่วนตัวสีเขียวเนี่ย ไอ้ที่ไปขับพัดลมเนี่ย สีเหลือง สีเหลืองกับสีดำนะ ออกมาจากหม้อแปลงนี่นะ นี่นะ หม้อแปลงชุดนี้นะ ส่วนสีเขียวกับสีเขียวนี่นะ มัน เป็นสายไฟแค่สองเส้นนะ อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดหกจุดห้า นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหกจุดห้า นะ แล้วก็ทำการบิดนะ อ่า แล้วงานมาเป็นกระแสตรงนะครับ อันนี้พอบิดเอามาไฟเลี้ยงหน้าแท่นนะ ตัวนี้กับไฟพัดลม ได้ สิบจุดแปด สิบจุดเก้า นะครับ ส่วนตัวนี้ พอ พอบิดแล้วอะ พอบิดแล้วจะได้ สาม สามแปด นะ สามแปด สามแปด สามเก้า แล้วก็มาผ่านตัว step down นะครับ step down ที่หมุน ที่หมุนกันไว้นะ จะเหลืออยู่ที่ อ่า สิบสอง สิบสองจุดหนึ่ง นะ สิบสองจุดหนึ่ง สิบสองจุดสอง สวิงสวิง เดี๋ยวผมค่อยปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เอาสัก สิบสองจุดห้า ก็คลิปนี้ก็ต้องขอหยุดวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะทำวิดีโอไม่ให้ยาวเกินถึง สิบแปด นาทีนะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดตรงนี้เยอะนะ อ่า แค่บางช่องเขารีวิวตัวเนี้ยตัว step down การต่อการใช้งานการปรับเนี่ยก็ใช้เวลาเป็น สิบ นาทีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่าใครที่ที่รู้นะว่ารีวิวเนี่ยแต่ของผมต้องมาทำหลายอย่างนะ ต้องมาแปลง rectify ต้องมาหาสายไฟต้องมาทำมาวัดไอ้ตัวนี้นะครับ ก็เลยใส่บลูทูธนะครับ ผมขอเก็บเอาไว้เป็นอีกอีกหนึ่ง อี พี นะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการต่อหลายอย่างนะครับ ต่อไฟเข้าปีนะครับ แล้วก็หาสายสัญญาณมาต่อจากอ่าบลูทูธนะ จากบลูทูธตัวนี้นะ เอามาเข้าปีแล้วก็ต่อจาก ปีนะครับ มาเข้ากับแจ็ค อาร์ ซี เอ ตรงนี้นะ นี่นะครับ มันมัน มีอีกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็สอง อี พี ก็น่าจะจบ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าผมพูดเร็วตรงไหนก็พูดผิดตรงไหนก็ขอประทานอภัยด้วยครับ เพราะว่าผมพูดแข่งกับเวลาไง ก็ไม่อยากให้วิดีโอผมยืดเยื้อนะครับ เนี่ยเนี่ยผมก็ตัดไปตั้งเยอะนะครับจริงๆผมอัดวิดีโอนานนะครับ อัดเป็นชั่วโมงนะ แล้วผมก็ตัดให้เหลือแค่สิบแปดนาทีนะ ก็ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ